สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะคะ คุณจะได้จับเงินล้านนะคะ เดี๋ยวมาให้ไพ่ดูกันนะคะว่า ใครที่มาดูในคลิปนี้นะคะ คุณจะได้จับเงินล้าน และไพ่มีอะไรจะบอกเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของทุกๆท่านนะคะ ใบแรกกันเลยค่ะ ว้าว King of Cup ค่ะ เป็นไพ่แห่ง ต้องบอกก่อนเลยนะว่าคนเป็นผู้ มีเซนส์สัมผัส นะคะ คนที่ได้ไพ่ใบนี้คนเป็นผู้มีเซนส์สัมผัส มีลางสังหรณ์ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่พึ่ง เป็นความหวังของหมู่บ้านนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ เนี่ยค่ะ King of Cup มีความเป็นผู้นำแล้วก็คุณมักจะคาดการณ์มองการไกลได้ สามารถมองเห็นถึงอนาคต เขาเรียกว่าการคาดการณ์อนาคตได้แม่นยำนะคะ ของอนาคตของตัวเองและผู้อื่น ต่อไป King of Cup แล้วอะไรมาดูกันนะคะ ไพ่ใบที่2โอ้โห พอพูดถึงคุณจะได้จับเงินล้านเนี่ยค่ะ King of Cup มาพร้อม Pentacle ก็คือมาพร้อมไพ่เหรียญ ไพ่2เหรียญนั่นเองนะคะ ก็คือคุณจะได้จับเงินล้านนะคะ มือทั้งสองมือของคุณจะไม่ว่าง ให้จับอะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณ คุณจะได้จับเงินล้านแน่นอนนะคะ เนี่ยจับทั้งสองข้างเลย แล้วก็มีรายได้มาจาก มากกว่าหนึ่งทางด้วยนะคะ โอ้โห คุณ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นกับคนที่ไพ่ใบนี้มาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า คุณอะวางแผนในอนาคต วางแผนเรื่องอะไรการเงินในอนาคตไว้แล้ว แล้วคุณมองว่าถ้าคุณทำแบบเนี้ย มันจะต้องประสบความสำเร็จแล้วคุณจะได้จับเงินล้านแล้วบางคนก็ได้จับแล้วด้วยค่ะ มีไพ่บอกว่าบางคนได้จับแล้วด้วยอีกใบหนึ่งกันเลยดีกว่า รอไม่ไหวแล้วค่ะ ขอใบสุดท้ายนะคะ พี่ไพ่ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และพี่ไพ่ช่วยบอกหน่อยอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งตื่นเต้นปึ๊บ โอ้ว้าว อันนี้ โอ้โห เส้นทาง แห่งเศรษฐี เส้นทางแห่งการจับเงินล้านของคุณไม่ได้ราบรื่น คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าถ้า หนทางไปสู่ความสำเร็จมันง่ายเกินไป แสดงว่าคุณไปผิดทาง คุณกว่าคุณจะเดินทางมาถึงจุดจุดนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่า ช่วงนี้บางคนคุณเหน็ดเหนื่อยไม่ราบรื่น การงานการเงินการหางานหาเงินชีวิต ในการที่คุณจะค้นหาความสำเร็จอะมันรู้สึกไม่ราบรื่น มันรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวพอจะเลื่อนๆหน่อยอ่ะก็เริ่มตะขุกตะขะอีกละนี่ไงคะ คุณจะเดินทาง เนี่ย คุณเก่งมาก คุณเดินทาง คุณเดินมาไกลมาก แล้วคุณก็ไม่ยอมแพ้เห็นไหม ต่อให้จะขรุขระคุณก็ไม่หันหัวเรือกลับ คุณก็ไปเรื่อยๆ เพื่ออะไรคะ เพื่อสิ่งนี้ เพื่อสิ่งที่เนี่ยค่ะ คุณจะได้จับเงินล้าน แล้วก็บอกเลยนะว่ามากกว่า 1 ล้านขึ้นไป แล้วก็มากกว่า2บางคนก็ได้ 2 ล้าน หรือเป็นเงินหลักล้าน คุณได้จับแน่นอน เนี่ยคุณเพราะคุณวางแผนคุณมองอนาคตไว้การไกลแล้ว แล้วบางคนเนี่ย ก็ จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีในด้านการงานด้วยนะคะ ใครที่ช่วงนี้นี่ไม่ใช่สิใครที่มาดูคลิปนี้นี่ คุณเหมาะกับการเป็นผู้นำและทำธุรกิจเป็นของตัวเอง มาก ๆ เลยนะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจอะไรของตัวเองอยู่อ่ะ คุณก็มีโอกาสที่จะ เนี่ยมีเงินมา support คุณ ทันท่วงที นะคะ อันนี้คือบอกความหมายของไพ่เพิ่มเติมนะคะ คุณได้จับเงินล้านแน่นอนค่ะ ผู้ที่มาดูคลิปนี้นะคะ แล้วบางคนก็ได้จับแล้วด้วย บางคนกำลังรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้ เนี่ยค่ะไพ่ confirm แล้ว คืออะไร ได้แน่นอน คุณอย่าท้อ อย่าหันหัวเรือกลับ แน่นอนค่ะ เนี่ย สุดท้ายแล้วคุณก็จะเป็นคุณเป็น king เป็น queen กัน เป็นตัวพ่อตัวแม่แน่นอน ขอให้ คุณอย่าท้อไพ่บอกว่าอย่าท้อแค่นั้นเอง เพราะคุณเก่ง คุณแกร่ง มาก ๆ มาจนถึงขนาดนี้แล้วนะคะ ยังไงก็ขอฝากไว้กับ King of Cup นี้ด้วยนะคะ นี่ไพ่สวยมาก ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับผู้ที่มาดูคลิปนี้หวังว่าจะชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด follow แล้วก็กดคอมเมนต์ให้กันเยอะๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ